สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกันกับบ่าวนุกโคกไฮ่นา มื้อนี้มาพ้อกันในวันที่ 8 ธันวาคม 2567 พี่น้องนะครับ ช่วงสายๆ ครับ ประมาณ 3 โมงเช้า พาพี่พาน้องมาหดน้ำสวนปาล์มพี่น้องครับ ปาล์มที่เห็นนี่ก็เป็นปาล์มพันธุ์ยังกัมบิ ML 161 พี่น้อง ซึ่งอายุของปาล์มก็ได้ประมาณ 2 ปี 6 เดือน สิเข้าเดือนที่ 7 พี่น้องนะครับ ให้น้ำช่วงหน้าแล้งนี่ก็ถือว่าสำคัญพี่น้องครับ ระบบที่ให้มื้อนี้ก็เป็นน้ำหัวฉีด หัวฉีดสเปรย์ รัศมีก็ประมาณ 90 องศานะครับ อันนี้ผมให้มาแต่มื้อวานนี่ตอนบ่ายๆ นะครับ ผมก็สิให้สองเทื่อ สองมื้อต่อกันนะครับ ระบบน้ำที่ให้นี่ก็เป็นน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์สามแผงนะครับ ตอนนี้ผลผลิตก็สิเห็นว่าหลายต้นนะครับ ก็ให้ผลผลิตเต็มข้อเลยนะครับ แน่นอิงติ่งพี่น้องนะครับ ประมาณห้าชั้น ห้าชั้น หกชั้นก็มี สี่ชั้นก็มีนะครับ สำหรับยังกัมบิ มีทั้ง KBC นำ โกลเด้นเทนดาร่าก็มีพี่น้องนะครับ ให้น้ำก็ผมสิให้ต่อเทื่อประมาณ 30 ถึง 40 ต้นพี่น้องนะครับ ก็ต่อสายยางสาย PE ต่อสาย PE นะครับ เข้าไปในเหง้าปาล์ม หลังจากที่ได้รับน้ำแล้วก็สังเกตเบิ่งว่าใบก็เขียว เขียวอยู่ตลอดพี่น้องนะครับ ตอนนี้ช่วงที่เฮาให้น้ำนี่ก็หญ้าก็สิฮกแน่พี่น้องนะครับ เพราะว่ามันมีความชื้นนะครับ ก็หญ้าก็ได้กิน ปาล์มก็ได้กินนะครับ ใหญ่ทั้งหญ้า ยาวทั้งหญ้า ใหญ่ทั้งปาล์ม นี่ครับ ถ้าเฮาให้น้ำสม่ำเสมอบ่ให้ขาดในช่วงหน้าแล้งนี่ก็สังเกตเบิ่งหมากก็สิตึงครับ แต่ว่าคันช่วงมันยังน้อยอยู่นี่ ทะลายทางใต้นี่ส่วนมากก็บ่แม่นส่วนมากครับ มันก็มีการเน่า การเหี่ยว การเน่าปะปาย หรือว่าก็เป็นธรรมชาติของมัน มันยังบ่ใหญ่เนาะพี่น้องนะครับ ทะลายมันก็สินิ่งแน่ เริ่มสิบ่เน่าก็สิประมาณจักเข้าปีที่ 3 ที่ 4 ไปพี่น้องนะครับ ตอนนี้น้ำก็ โอ้ แจ๋วครับ แดดแฮงเท่าใดก็ น้ำก็แห้งดี ไหลแฮงเท่านั้น เป็นทรัพยากรธรรมชาตินะครับ นำมาใช้ บ่ต้องเสียค่าไฟ ลงทุนเทื่อเดียว อยู่ได้หลายปีพี่น้อง นี่ครับ เต็มเหง้ายางกัมบี ML 161 คือต้นนี้ก็กำลังสิเริ่มสูงแล้วเด้พี่น้อง ต้นบางต้น นี่ครับ เต็มข้อ ML 161 ก็สิพยายามหาเวลามาตัดพี่น้องนะครับ คันตัดหญ้าได้ก็สิดีนะครับ แต่ว่าผมก็เวลาก็อาจสิมีน้อยแน่นะครับ มื้อเช้านี่ก็มาตัดอยู่ได้ประมาณสี่ห้าต้นนะครับ ตัดมื้อละเล็กละน้อยตอนเช้าตอนแลงพี่น้อง ยามกลางเว็นมันฮ้อน คือจั่งต้นนี้ก็ออกมาได้สามสี่ชั้นแล้วพี่น้องนะครับ แล้วก็พัก เริ่มพักเป็นตัวผู้ครับ น้ำก็ให้นะครับ ให้น้ำอยู่ตลอด หน้าแล้งเนี่ยผมสิให้ประมาณ 3 มื้อต่อเทื่อพี่น้องนะครับ 3 มื้อต่อเทื่อหนึ่ง คันมื้อใดมันแห้งหลาย มันแห้งเร็วนะครับ เฮาก็ให้เป็น 2 มื้อเทื่อหนึ่งก็ได้แล้วแต่ หรือว่าคันมันซุ่มโดน ก็อาจสิให้ไปจักอาทิตย์ละเทื่อ หรือ 4 มื้อเทื่อหนึ่งก็ได้พี่น้องนะครับ แล้วแต่ความสะดวกของเฮาเนาะ เนี่ยคือจั่งต้นนี่ก็ได้ตัดหญ้าไปเรียบร้อยวันนี่นะครับ พอตัดหญ้าปุ๊บให้น้ำปั๊บ ทะลายก็ออกปุ๊บคือกัน นี่ครับ เริ่มใหญ่ครับ ยางกัมบี นี่ครับ เริ่มใหญ่แล้ว ทะลายก็เริ่มสิสุกก็มีนี่ แดงแน่แล้วพี่น้อง มันสิทันบ่ มันสิเหี่ยวก่อน มันสิเหี่ยวก่อนล่ะครับ มันสิแห้งก่อนนะ ผมเบิ่งฮอดมื้อขาย มันเป็นจั่งซั้นครับ มันปาล์มยังน้อยเนาะ ปาล์มยังน้อยนะครับ เปอร์เซ็นต์น้ำมันก็อาจสิยังบ่หลาย อาจสิเฮ็ดให้หมากมันเหี่ยวเร็วนะครับ บาดนี้ต้น บางต้นที่มันผิดปกติพี่น้อง ต้นนี้ผมเอามาแซมใหม่เนาะ ปลูกแซมใหม่ เนี่ยตอนน้อยๆมันก็ผิดปกติเป็นจั่งซี้พี่น้อง นี่ครับ นี่ปลายงอปลายหักก็มีเด้ นี่ครับ นี่ แต่ว่าผ่านไประยะหนึ่งให้น้ำให้ปุ๋ยไป ก็เริ่มตรงแล้วพี่น้องเนี่ย เริ่มเป็นปกติแล้วครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ ต้นนี้บ่เท่าไหร่ ผุนต้นผุนครับ เดี๋ยวเอาให้เบิ่ง นะ หลายคนเป็นครับ แต่หลายสวนหลายคนก็เป็นคือกันนะครับ คือจั่งใบบิดใบงอนะครับ ในช่วง โดยเฉพาะช่วงปีกว่า หรือ 2 ปีต้นๆ 2 ปีนี่ ประมาณ 2 ปี ใบบิดใบงอครับพี่น้อง สิเป็นแบบนี้ นี่ ซุมใดที่ใบบิดใบงอ ผมก็สิหักออกตัดออกครับนี่ นี่ครับ แต่น้อยๆนี่บิดงอบ่ได้ครับนี่พี่น้อง งอแบบนี้ครับนี่ หักก็มี งอก็มี นี่งอ นี่ครับ ใบบิดใบงอ แต่ว่าปลูกผ่านไปประมาณปีแล้ว ปีกว่านะครับ ก็สิเริ่มตั้งตรงเลยพี่น้องบัดนี้ครับ เริ่มตั้งตรงแล้ว นี่ครับ ยอดที่ออกมาใหม่เริ่มตั้งตรง ตอนแรกผมก็ว่า เอ๊ะ สิบ่ได้เปลี่ยนติน้อนะครับ ก็เลยปล่อยลงไปเบิ่งว่ามันสิเซาบ่ ปรากฏว่าทรงสิเซาอยู่พี่น้องครับ เพราะว่าต้นมันยืดขึ้นเรื่อย ก็แข็งแรงขึ้นไปนำ ให้น้ำครับ ก็ให้น้ำไป ปัญหาสำหรับผมก็หญ้าละพี่น้อง หญ้าคา หญ้าธรรมดาส่ำนี้บ่เป็นหยัง พวกแมงยาลาบ ซุมหมู่นี่ก็พอจัดการได้ แต่หญ้าคานี่ติ ฆ่าบ่ตายครับ นี่ครับ ยังกัมบิ 2 ปี 2 ปี 6 เดือนครับ 6 เดือนสิเข้าเดือนที่ 7 ยังกัมบิ ออกไปสามสี่ชั้นแล้วพี่น้องนะครับ หมากกะตึงพี่น้อง คันเฮาให้น้ำนะครับ ถ้าเฮาบ่ให้น้ำนี่ บางต้นนี่ ทะลายมันก็สิเหี่ยว หมากบ่ตึง เป็นเหี่ยวๆนะครับ ฮอดบ่ใหญ่ซ้ำนะครับ เหี่ยวก่อนจังซี้นะ นั่นก็ต้อง น้ำสำคัญครับ อย่าให้มันขาด ปลูกปาล์ม ปุ๋ยขาดนี่ยังบ่เท่าใดเด้ น้ำนี่ตี้ขาดไปบ่ได้เลยครับ มีปุ๋ยหลายปานใดก็กินบ่ได้เด้ คันบ่มีน้ำละลาย นี่ครับ ฉีดน้ำตลอดแล้วพี่น้อง นี่ครับ เหี่ยวนี่เห็นบ่ครับ ตัวใต้ ไอ้ทะลายใต้นี่ก็เหี่ยว เป็นธรรมชาติของมันครับพี่น้อง มันยังน้อยอยู่ มันอาจสิรักษาต้นไว้นะครับ ย่อมให้ทะลายเหี่ยว ทะลายใต้ โดยเฉพาะทะลายที่แรกๆนะครับ ทั้งใต้ แต่ทะลายทั้งเทิงก็สิไคแน่ครับ โอกาสเหี่ยวก็น้อยอยู่ เพราะมันเริ่มใหญ่ขึ้น นี่ครับ เต็มพี่น้อง ขึ้นนี่ว่าบ่ต้องห่วงครับ อันนี้ยังกัมบิครับพี่น้องนี่ KBC คือกันครับ โกลเด้นเทเลล่าก็ โอ้ สี่ชั้นห้าชั้นคือกันครับ คันได้ออก นี่สุกแล้วครับนี่ สุกแล้วสิทันแทงบ่บูนี่ นกกาสิกินเบิดก่อน นี่ครับ ขึ้นไปนี่ โอ้ บ่แม่นธรรมดา นั่นครับ ยังขึ้นไปอีกเรื่อยอยู่ครับพุ่น ช่อดอก ยังกัมบิ ML 161 ทะลายอาจสิยังบ่ใหญ่ปานใดนะครับ มื้อเช้านี่มาตัดนี่ครับพี่น้อง ตัดหญ้าคา ยาวแฮง คือจั่งต้นนี่ก็เริ่มพักแล้ว สุกคือกันเด้อพี่น้อง นี่ครับ แดงๆ จังซี่นี่ยังบ่สุกดอกครับนี่ ทำท่าคือสิสุกซื่อๆ เด้ นะ ต้องเอาเสียมสับเบิ่งครับ มันมีมันบ่ จั่งถือว่าสุก อันนี้กำลังขึ้นมา ฝั่งนี้เพิ่นขึ้นเป็นช่อดอกตัวเมียอยู่ ฝั่งนี้อยากเป็นช่อดอกตัวผู้ ก็ถือว่าพัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ตามลำดับ ยางกัมบิ มาตัดหญ้าให้มื้อเช้านี่ต้นนี่ นี่ครับ น้ำฉีดบ่แฮง สงสัยสิสายยางตัน หัวตัน คันลักษณะหัวสิตัน มันมีขี้เหงื่อขี้ฝุ่นจังซี่พี่น้อง เฮาก็หมุนครับ หมุนออก หมุนออกเบิ่ง นี่มันก็สิแฮงขึ้น บ่มีตัน เฮาก็เสียบเข้าไปคือเก่า น้ำค่อยจังได๋ตัวนี้ ขนาดน้ำค่อยปานนี้ก็ยังเจิ่งนองอยู่พี่น้อง พุ้นน่ะ เต็มน้ำ นี่ครับ ต้องใช้น้ำในการหล่อเลี้ยงผล ให้มันตึง ให้มันเหลื่อมดี สมบูรณ์ ยางกัมบิ เอ๊ะ ก๊อกตัวนี้คือเป็นไหลค่อยๆ เนาะ อาจจะมีหม่องรั่วหม่องซึม เดี๋ยวต้องตามสายยางจักหน่อยครับพี่น้อง เอาครับ อันนี้ก็มาให้พี่ให้น้องเบิ่ง หายหน้าหายตากันไปหลายมื้อ หาคิดฮอดกัน มีหยังแนะนำกัน แลกเปลี่ยนกัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันพี่น้อง ก็คอมเมนต์บอกกันเด้อพี่น้องเด้อ มีหยังก็ถามมาได้ครับ ก็เอาประสบการณ์มาตอบ เอาประสบการณ์มาแก้ อันไหนเฮ็ดแล้วมันดีก็บอกกันไป อันไหนเฮ็ดแล้วบ่ท่าก็บอกกันคือกันล่ะครับพี่น้อง นะครับ เอา มื้อนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่ให้เกียรติติดตามรับชม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ